ค่ะสวัสดีค่ะเรามาสู่ฐานของตามสั่งตามใจนักเรียนนะคะในเรื่องของอาชีพนะคะเราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่เราไปดูมาเป็นเกราะป้องกันในเรื่องของฐานศาสตร์พระราชาแล้วคราวนี้มาสู่ความต้องการของนักเรียนที่ออกมาโดยที่นักเรียนอยากเรียนอะไรต้องได้เรียนอยากรู้อะไรต้องได้รู้ที่นี่มีให้เชิญชมกันเลยได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาสัมภาษณ์ผอนะคะ เกี่ยวกับแนวคิดหลากหลายร้อยอาชีพผ่านการเรียนรู้แบบ Active Learning กันค่ะ
ครับก็ ความหลากหลาย 100 อาชีพที่เกิดขึ้น ในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 เวียงเก่าแสนภูวิทยาประสาท ก็มาจาก จุดเริ่มต้นของการผู้รับความคิดเห็น เพื่อการปรับปรุงและพัฒนาโรงเรียนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 ทั้ง 4 งานของโรงเรียน แต่ทางโรงเรียนได้เน้นไปที่การบริหารงานวิชาการ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานวิชาการ ปรากฏว่านักเรียนเนี่ยอยากให้โรงเรียนเนี่ยได้ จัดแผนการเรียนที่ตอบสนองความต้องการของนักเรียนจริงๆนะครับผ่านตู้รับความคิดเห็นแห่งนี้นะครับซึ่งทางคณะกรรมการฝ่ายวิชาการก็ได้นำ ความต้องการของนักเรียนไปกำหนดลงในแผนการเรียนรู้นะครับของโรงเรียนที่หลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับรายวิชาเพิ่มเติมเลือกเสรีที่ สอดคล้องกับบริบทของอำเภอเชียงแสนและอำเภอใกล้เคียงนะครับเพื่อที่จะ ให้เด็กนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะมีทักษะอาชีพทักษะชีวิตพึ่งตนเองในพื้นที่ได้ก็เลยนำมาจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมเลือกเสรีซึ่งจะมีทั้งรายวิชาที่คุณครูกับนักเรียนได้ร่วมกันคิด แล้วก็กำหนดให้นักเรียนเป็นผู้เลือกผ่านโปรแกรมระบบปฏิบัติการของโรงเรียนที่เป็นดิจิตอลแพลตฟอร์มทั้งหมดนะครับทำให้เราสามารถที่จะควบคุมเรื่องของการลงทะเบียนได้และบางส่วนนะเมื่อมี รายวิชา เพิ่มเติมทางด้านอาชีพปรากฏอยู่บน โซเชียลมีเดียมากมายทางคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปเลือกเรียนนะครับโดยที่ เราจะใช้สื่อดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นสื่อของการเรียนรู้เพื่อสร้างสมรรถนะให้กับผู้เรียนก็มาจากจุดต้นคือฟังความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญหลังจากนั้นก็มาขับเคลื่อนหลักสูตรสถานศึกษาผ่านแผนการเรียน ที่เป็นศิลป์ศักยภาพด้านอาชีพให้กับนักเรียนแต่ละคนได้เลือกตามศักยภาพของตนเอง และนักเรียนก็ได้เข้าไปเลือกเรียนและก็ปฏิบัติ ตามกระบวนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูซึ่งเราจะเน้นในเรื่องของการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงผ่านการนำความรู้ผ่านการนำเจตคติและผ่านการลงมือปฏิบัติทำให้เกิดทักษะที่ปฏิบัติได้ ทำได้ทำเป็นจึงเกิดเป็น สมรรถนะของผู้เรียนผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่เด็กเป็นผู้ลงมือกระทำซึ่งก็คือ การเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning นั่นเองครับ
จัดการศึกษาเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน สร้างโอกาส ความเสมอภาค ความเท่าเทียมของการศึกษา ให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยเน้นหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงฐานสมรรถนะ จำนวน 148 หลักสูตรอาชีพ มีการจัดการศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 จัดตั้งโรงเรียนศาสตร์พระราชาวิทยาเขตกู่เต้า เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ฝึกทักษะกิจกรรมด้านศาสตร์พระราชา และการจัดการเรียนด้านอาชีพที่มีความหลากหลายตามทักษะความต้องการของผู้เรียน บนฐานการเรียนรู้ดิจิตอลแพลตฟอร์ม ด้วยระบบ RPG 15 School Master เพื่อการบริหารจัดการทั้งระบบ ตอบสนองการใช้เทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน รวมทั้งตรงตามความต้องการความถนัดทักษะด้านอาชีพของผู้เรียน ตลอดจนสร้างทักษะการฝึกปฏิบัติอาชีพให้มีมาตรฐาน ด้านวิชาชีพ และทักษะอาชีพ นำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาต่อยอดประกอบอาชีพ สร้างรายได้ส่งเสริมการมีงานทำได้ตลอดชีวิต โรงเรียนเตรียมอาชีพภายใต้หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงฐานสมรรถนะของสถานศึกษา จัดสร้างนวัตกรรมการจัดการศึกษาเพื่อรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 เวียงเก่าแสนภูวิทยาประสาท ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน เน้นทักษะการฝึกปฏิบัติประกอบอาชีพให้ทำเป็น ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจด้านอาชีพเพื่อนำไปต่อยอดประกอบอาชีพอิสระในอนาคต ทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี โดยจัดทำเป็นหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ SEZ มีหลักสูตรด้านอาชีพที่หลากหลาย มาใช้ในการจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา โดยเน้นทางด้านการค้าการลงทุนได้แก่ หลักสูตรผู้เรียนในการผลิตช่างมืออาชีพหลากหลายสาขา ผู้เรียนจะได้เรียนรู้การประกอบวิชาชีพช่างในหลักสูตร ตามแผนการเรียนทวิศึกษาสาขาช่างยนต์ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างไฟ ช่างก่อสร้าง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะด้านช่าง ในการนำไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้อย่างยั่งยืน ตลอดจนผู้เรียนสามารถเรียนต่อในวิทยาลัยเทคนิคเชียงแสน วิทยาเขตห้วยเกียงที่กำลังจะสร้างขึ้นในอนาคต หลักสูตรการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ผู้เรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติการขยายพันธุ์พืช ด้วยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจนเกิดความชำนาญ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือประกอบอาชีพ นอกจากนี้ห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อยังสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนได้อีกด้วย หลักสูตรกาแฟสดและเบเกอรี่สร้างอาชีพ ผู้เรียนได้เรียนรู้ระบบการบริหารจัดการร้านกาแฟเวียงเก่า และเบเกอรี่ ด้วยการนำเทคโนโลยีมาบริหารจัดการร้าน ในการบริการ เช่น การชำระเงินด้วยระบบออนไลน์ การจัดทำบัญชีของธุรกิจ เพื่อต่อยอดสู่การเป็นผู้ประกอบการนักธุรกิจน้อย หลักสูตร ศูนย์บ่มเพาะนักธุรกิจน้อย ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ระบบการขาย การประกอบอาชีพด้านการขายสินค้า เช่น การแปรรูปอาหาร การตัดเย็บเสื้อผ้า การซักอบรีดเสื้อผ้า หลักสูตรบริษัทสร้างการดี ผู้เรียนมีทักษะด้านอาชีพค้าขายสินค้า สร้างรายได้ในระหว่างเรียน ฝึกทักษะการวางแผนการประกอบธุรกิจการค้าปลีกและค้าส่ง หลักสูตรการเสริมสวยครบวงจร ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ฝึกทักษะการเสริมสวย โดยผ่านการลงมือปฏิบัติจริง สู่การต่อยอดเป็นช่างเสริมสวยมืออาชีพ
วันนี้เราเดินทางมาถึงร้านแจ็คกี้ปลาหมึกย่าง ซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้ปกครองและนักเรียนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
นายธีรวัฒน์ บุรหาครับ
ยายสมนึกจำปาค่ะ
อยากจะให้เล่าถึงความเป็นมาว่า กว่าจะมาเป็นแจ็คกี้ปลาหมึกย่างเนี่ย เป็นยังไงเริ่มต้นจากอะไรคะ
เจ้า แต่ก่อนนี้ป้าจะขายของตีริมโขงเจ้า ทีนี้แจ็กกี้ก็จะมาจ่วยตอนเย็นไปโรงเรียนปิ๊กมาก็จะมาจ่วยขายของ ก็นี่ป้าหยุดแล้วขายของก็เลย จะหาอาชีพให้แจ็กกี้ก็เลยเล็งเห็นว่าปลาหมึกนี่มันสะดวกสบายมันต้องได้ใจแฮงเยอะแล้ว ขายปลาหมึกมันก็ของมันเป็นปลาหมึกแห้งมันก็บ่ต้องได้ใจ มันก็บ่ต้องได้เสียหายอะไรอย่างเงี้ยดอกมันเหมือนอาหารสดที่เขาขายทุกวันอย่างดอก
แรงบันดาลใจคืออะไรคะ
แรงบันดาลใจ มันสะดวกสบายดีมันง่ายดีอะดอก เพราะว่าต้องการให้หลานมีอาชีพอะดอก
ในอนาคตอยากเข้าเรียนสายอาชีพไหม แล้วถ้าเรียนสายอาชีพแล้วจะนำความรู้ที่ได้มาประกอบอาชีพยังไง
ผมก็จะเรียนเป็นสายคอมพิวเตอร์ครับ เพราะว่า ผมอยากจะมีความรู้เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ เพราะว่าผมจะ ขายของออนไลน์ครับ และเอาไปใช้ชีวิตประจำวันครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เราอยู่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 ที่นี่เราพบเลยว่าสิ่งที่เราจะต้องมาถอดบทเรียนร่วมกันและสิ่งที่ประสบความสำเร็จณที่นี่เราจะฟังจากเขตพื้นที่การศึกษาที่เป็นเจ้าของพื้นที่และเครือข่ายร่วมกันดำเนินการภายใต้สิ่งที่เราเรียกว่าเครือข่ายสำคัญไปด้วยกันขับเคลื่อนไปสู่จุดมุ่งหมายการพัฒนาผู้เรียนเชิญท่านสมบูรณ์เลยค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ ผมถือว่าโรงเรียนแห่งนี้นะครับเป็นโรงเรียนต้นแบบที่ดีอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับที่ได้มีการสนองนะครับความต้องการกับเด็กนักเรียนที่จะสามารถเลือกอาชีพนะครับที่มีความต้องการกับของตนเองนะครับทำให้เด็กมีโอกาสที่ได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของวิชาชีพเพื่อที่จะพัฒนานะครับเมื่อเด็กออกไปแล้วจะได้มีอาชีพติดตัวไปนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสุดยอดจริงๆฮะในโรงเรียนแห่งนี้ครับ
ค่ะท่านวิทย์เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับสำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับก็เป็นโรงเรียนที่ มีมาตรฐานในเรื่องของการสร้างอาชีพให้กับนักเรียนนะครับสิ่งที่เราได้ดูได้เห็นนะครับจาก นิทรรศการที่ได้นำเสนอนะครับ ก็เห็นว่านักเรียนแต่ละคนนั้น มีศักยภาพมีสมรรถนะ ที่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับของแต่ละคนนะครับ สิ่งนี้ก็จะนำไปสู่ในการพัฒนาศักยภาพของแต่ละคนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ เชิญท่านวิเศษค่ะ
กล่องสำหรับความต้องการว่าอยากจะเรียนอาชีพไหน นั่นก็คือ100อาชีพก็จะมีกล่อง100กล่อง เด็กสามารถไปเลือกเองได้ ก็ทำให้วิชาชีพต่างๆ ที่เด็ก จบไปเนี่ย ก็สามารถเลือกอาชีพตัวเองได้เป็นขั้นพื้นฐาน
ค่ะสำหรับท่านจรัญเชิญค่ะ
ครับถือว่า เรียนอย่างนี้นะครับได้บูรณาการ ได้สร้างเครือข่ายไม่ว่ามหาลัยวิทยาลัยอาชีวะมหาลัยในพื้นที่วิทยาลัยครูได้จำลองสถานการณ์ด้านอาชีพไว้ตรงนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยความร่วมมือของท่านผอโรงเรียนพี่น้องเพื่อนครูชุมชนก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่บูรณาการที่สอดคล้องกับ เด็กในศตวรรษที่ 21ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ หลังจากที่ฟังแล้วเราสรุปได้ว่า โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนตามสั่งตามใจอาชีพนักเรียน อาศัยเครือข่ายเพื่อพัฒนาผู้เรียนไปด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ